เมื่อครู่นี้น่าหวาดเสียวมากเลยนะครับ อีกนิดเดียวเราก็เกือบจะโดนตามทันแล้ว เป็นอย่างไรบ้างครับคุณหนูเซียวได้ยาถอนพิษมาหรือเปล่าครับ คุณหนูเซียว จริงๆแล้วคุณคือคุณนาซูใช่ไหมล่ะฮะ แน่นี่หนูดูออกด้วยแหละจ๊ะ แน่นอนครับแค่มองก็รู้แล้วว่าคุณนะไม่ใช่หมามี่ของผม เอ่ออะไรกันครับเนี่ยเช่นนั้นคุณหนูเซียวล่ะครับนี่มันเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์เมื่อครู่ เธอยินดีที่จะออกไปกับฉันไหม ฉันฉันยินดีค่ะ โอเคอย่างนั้นก็รีบถอดเสื้อผ้าออกเลยจ้ะ เอ๊ะ ที่ฉันบอกไปเธอจำได้หรือยัง อืมจำได้หมดแล้วค่ะ ฉันจะต้องโดดลงไปตรงกำแพงที่สามตรงนั้นมีลูกชายของคุณกับจางซงรอรับอยู่ที่นั่น ดีมาก อย่างนั้นพวกเราก็มาเริ่มแผนปฏิบัติการกันเถอะ อืม อืม วีวอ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  เรื่องก็เป็นแบบนี้ละค่ะ พระเจ้านี่หมามีสามารถทำเรื่องที่มีโอกาสสำเร็จเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สำเร็จจริงๆเหรอเนี่ย นี่มาสุดยอดมากๆเลย แต่ว่าหลังจากนี้คุณหนูเทียวจะออกมาได้ยังไงกันนะ คุณชายน้อยไม่กังวลเลยเหรอครับ แน่นอนว่าไม่อะครับ ก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นหมามี่ของผมนี่นา หมามี่จะไม่ทำเรื่องที่อยู่เหนือการควบคุมของตัวเองหรอกนะ คุณหนูซูคะนี่คืออาหารเช้าของคุณค่ะ ฉันต้องการพบสือชื่ออัง ขออภัยค่ะคุณหนูซูพวกเราเคยบอกคุณก่อนหน้านี้แล้วไงคะ คุณชายฉือหวังว่าคุณจะพักรักษาตัวที่นี่อย่างสงบ อีกทั้งตอนนี้คุณชายเองก็ยุ่งมากด้วย จึงไม่มีเวลามาพบคุณหนูได้ค่ะ แต่ว่าฉันมีเรื่องที่จะต้องพบเขาให้ได้ล่ะ ขออภัยค่ะพวกเราไม่สามารถฝากบอกแทนคุณได้ ฟุบ อะ อะไรคุณหนูซู ถึงคุณจะทำแบบนี้ดิฉันก็ไม่สามารถทำอะไรได้หรอกนะคะ เธอเข้าใจผิดแล้ว ฟุบ หลังจากนี้สามชั่วโมงถ้าหากฉันยังไม่ได้พบฉือซื่ออาง ก็มารอเก็บศพฉันได้เลย แล้วคุณหนูใจเย็นก่อนนะคะถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณหนูพวกเราทั้งคฤหาสน์จะต้องถูกส่งไปตามไปรับใช้คุณหนูที่สวรรค์แน่ๆค่ะ ดิฉันจะไปแจ้งคุณชายเดี๋ยวนี้ค่ะ ฉือซื่ออางก่อนจากไปเนี่ยฉันอยากจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับนาย แกรก มีตัวอะไรกับผม ฉือซื่ออาง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เอ่อ นี่เธอคือซูเอ๋อเหรอ คนที่หนีออกไปเมื่อคืนคือซูหวานหวานสินะ ถูกต้อง ไม่ได้มีแค่นายคนเดียวหรอกนะที่มีมายากลสลับร่างนะ ฉันเดาว่าเธอก็รู้แล้วสินะว่าในตัวสู่หวานหวานสามารถถอนพิษได้ที่เธอสลับตัวให้สู่หวานหวานออกไปคงจะเพื่อไปแก้พิษให้ผัวจริงอ่างสินะ และที่เธอยังติดอยู่ที่นี่ตอนนี้ก็คงเป็นเพราะหนึ่งเพื่อปกปิดเรื่องที่สู่หวานหวานหลบหนีออกไปหรือสองเธอเองไม่สามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้ ตอนนี้เธอตามตัวฉันมาที่นี่ก็คงเป็นเพราะว่า <laughs> แย่แล้ว ใคร ชึก ตึกเออ <coughs> แย่แล้วร่างกายเราขยับไม่ได้เลย แม้แต่จะเปล่งเสียงออกมาก็ไม่ได้เหรอเนี่ย ให้ตายสิ มีบางอย่างที่นายพูดผิดไปนะ ที่ฉันยังอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพราะฉันหนีออกไปไม่ได้หรอกนะ แต่ฉันยังอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะ ฟุบ นายยังไงล่ะ มองหน้าแบบนั้นหมายความว่ายังไงเหรอ นี่อย่าบอกนะว่าแค่วางยาปวดชิงอ่างและใช้ชีวิตมาข่มขู่ฉันแล้ว คิดหรือว่าฉันจะยอมทุกอย่างนะ <laughs> ถ้าที่ฉันรู้นะห้องนี้เป็นห้องที่ เก็บเสียงได้ดีมากเลยนะ ก๊อกก๊อก นี่ก็ดึกมากแล้วนะครับคุณชายคุณชายจะนอนพักที่นี่เลยไหมครับ คุณชาย เอ๊ะ ใครอยู่ตรงนั้นนะออกมาเดี๋ยวนี้นะ คุณคุณหนูเซียว ไปเตรียมรถมาให้ฉันภายในสิบนาที ไม่อย่างนั้น ฟุบ ไอ้หมอนี่ได้ตายแน่ คุณชายครับ ไปตามตามที่เธอบอกเถอะ เข้าไป ไม่ต้องกังวลหรอกตอนนี้เราเป็นสังคมภายใต้หลักนิติธรรม ฉันไม่รู้มึงทำอะไรกับคุณชายพวกนายหรอกนะ แล้วเมื่อไหรจะปล่อยตัวคุณชายล่ะ เมื่อฉันได้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว ส่งคนตามพวกเขาไปถ้ามีโอกาสได้รีบช่วยคุณชายออกมาซะครับ ตามติดเชียวนะ เธอกลับรถไปเถอะ ฉันอยู่ในรถพวกนั้นไม่กล้าทำอะไรโง่ๆหรอก <laughs> ดูพูดเข้าสิไม่ทันจะพูดอะไรก็เหมือนว่าจะคิดแทนฉันไปแล้ว ทำไมขู่ฉันไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนมาทำตัวน่าสงสารงั้นเหรอ